อืม ไปจอดอะไรตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางหลีกนะเนี่ย เออ รีบไป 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 ไอ้ขบวน ขนส่งน้ำมันดิบจะไปต่อ ก็โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม OpenTTD กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ คลิปหนึ่งนะฮะ ก็อย่างที่ผม เคยชี้แจงไปนะฮะว่า เน็ตของผมมีปัญหา <laughs> ใช่ฮะ มันไม่สามารถลงคลิป คือ คือเน็ตผมมันยังไงอ่ะ มัน มันช้ามากอ่ะ อืม มันช้าจนผมไม่สามารถ อ่า เรียกได้ว่ายังไงดีอ่ะ มันช้าจนผมไม่สามารถลงคลิปยาวๆได้ฮะ ก็ เลยต้องลงคลิปสั้นๆแทนอย่างเช่นพวกซีรีส์นะ เนี่ยสงครามจักรกลแทนนะ เออ เลยต้องลงคลิปแบบนั้นแทนนะ <laughs> ก็ผลนี่ผลออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ก็เลยนะ พอเน็ตดีแล้วก็กลับมาเล่นเกมนี้ต่อฮะ กลับมาทำซีรีส์นี้ต่อนะ อืม ก็ซีรีส์นี้กำลังไปได้สวยนะ ไม่เหมือน ไม่น่าจะเหมือนซีรีส์อื่นนะที่แบบ แบบยังไงตาย <laughs> ตายก่อนกำหนดอ่ะ เออ อ๋อ รถ รถขบวนนี้มาแล้ว อืม รู้สึกว่า เป็นเฉยชนมั้ยน่ะ อ๋อ มันเลี้ยว มันเลี้ยวทางนี้ เลี้ยวทางนี้ โอเค ไปได้ ไปได้ อืม รู้สึกว่าเส้นทางนี้รถไฟจะใช้บ่อยมากฮะ แต่ช่างมันเถอะ เพราะมันยังไม่ถึงขั้นแบบว่าแออัดมาก อืม ตัวนี้ก็ไปได้ดีนะฮะ น้ำมันดิบจากบริเวณนี้ ก็ไปได้ดีนะฮะ ก็มาส่งที่ บริเวณนี้ ผมขอดูรหัสนะฮะ ก็มาส่งที่บริเวณนี้นะฮะ อืม บริเวณนี้ แล้วก็ อีกที่นึงเนี่ยวะ นี่ นี่ฮะ ไอ้พวกโรง โรง โรงพวกเนี้ย ผลไม้พวกเนี้ยฮะ อืม ก็มีพวก อันนี้อาจจะผลิตช้าลงนะ เพราะว่า ผมอาจ ผมคิดว่ามันอาจจะผลิตช้าลงในอนาคตนะค่ะ อันนี้ยังผลิตช้าลงนะฮะ อืม อันนี้ก็ยังผลิตปกตินะ ปกติมากๆเลย ตัวนี้ก็ โอ้ เยอะ <laughs> ตัวนี้ผลิต แปดสิบ แปดสิบ ต่อเดือนนะฮะ แปดสิบ ต่อเดือน เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งว่ามีรถไฟขบวนไหนจอดอยู่ โอ้ มีขบวนนี้จอดอยู่ฮะ กำลังเอา ข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพดขึ้น อันนี้อยู่ ผลไม้นี่ล้นแล้ว <laughs> ผลไม้ล้นแล้วเฮ้ย เดี๋ยวขอหารถ รถผลไม้ก่อนนะฮะ รถผลไม้จอดตรงไหนเนี่ย อ๋อ มาอยู่นี้ รอเลยอะ อ๋อ รอ รอรถอาหาร แล้วมันติดทางหลีกอย่างนี้จะไปยังไงครับ นั่นแหละจะไปยังไงอะ ก็ต้องรอใช่ไหม <laughs> มันติดทางหลีกฮะ แล้วประเด็นคือรถคันนี้เป็นรถอะไร รถผลไม้อีกต่างหาก อืม ซึ่งมันก็ต้องไปทางเดียวกัน รู้สึกผมจะมีปัญหาฮะปัญหาจริงๆแหละอืม ซึ่งไปไม่ได้อืมไปไม่ได้ ผมต้องแก้ไขนี้ด่วนเนี่ยฮะ คือมันต้องแก้ไขนี้ด่วนฮะเรื่องรางหลีกเนี่ย รู้สึกรางหลีกรู้สึกว่า รถไฟมันจะมาเยอะมากฮะเยอะเยอะ จะเรียกได้ว่ารางหลีกนี่ ใช้ไม่ได้นะฮะต้องต้องแก้ไข ต้องทำการแก้ไขก่อนฮะ อ๋ออ๋อกดผิด อือหือต้องทำการแก้ไขโดยด่วนเลย อืม เอายาวๆนี่แหละ ทางหลีกทางหลีกทำใหม่ โอเค จึ๊บ จึ๊บเรียบร้อย อ้าว ไปคนละทิศคนละทางนี่หว่า เออ ทางหลีกเยอะขึ้นอ่าอะไรก็เยอะขึ้นฮะอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้น เอขบวนนี้มันจะเป็นขบวนคนคนผลไม้ใช่ไหม ใช่ผลไม้อืม ตรงนี้เมืองพัฒนาอย่างพัฒนาเริ่มเริ่มพัฒนาแล้วฮะ อาหารนี่ส่งมาช้ามากฮะอืม ไป ตาเองไปนะเพื่อนเอาไปดิ เอาเมื่อกี้ผมกดเอ้ากดไม่ค่อยติด ออกมาเลยไปส่งอาหารซะ อืม โอเคฮะเหมือนวันนี้ผม จะมีโปรเจกต์หนึ่งนะใช่โปรเจกต์อ่า อืมคือการ คือวันนี้ ผมคิดมาแล้วครับผมจะทำโปรเจกต์อะไรก็คือการทำ อ่าการสร้างขนส่งทางการบินนะฮะอืม ถ้าการขนส่งทางการบินก็วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดตัวการขนส่งใหม่นะฮะในยุคนี้ก็คือการบินนั่นเอง ใช่ฮะการบินเรามีสนามบินขนาดเล็กอยู่นะฮะ ซึ่งเราไม่มัวพูดมากดีกว่านะเราก็ทำเลยแล้วกันนะ ทำเลยแล้วกัน เราเนี่ยไม่ได้ว่าพื้นพื้นไม่เรียบพอ เดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่เรียบกว่านี้ฮะ อยู่ใกล้ใกล้รถไฟด้วยขอแล้วกันนะ อื้อหือกดไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นโรคอะไรฮะ เขาตัวอะไรวะมันทำไมมันสร้างไม่ได้อีกอะ ผมก็ไม่กล้าอยากทุบเมืองด้วยฮะไม่อยากทุบเมืองเลย อ๋อเนิน เนินเมืองนี่ทุกที่เนาะ หาผู้โดยสารสามสิบหกคนนะฮะ อืม เจ็ดสิบคนไปแล้ว เฮ้ยมันใช้ร่วมกับไอ้นี่อะไม่เอา แยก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  หาพื้นที่เรียบมากๆอ่ะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ โหนี่คือเรียบเรียบของเองใช่ไหม เฮ้ยเรียบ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  โอเคห้าพันนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวต้องทำก็คือเดี๋ยวก่อนนะต้องอัดอยู่ใช่ไหมเออต้องอัดอยู่เนาะเออ ที่เราต้องทำก็คือตรงนี้ไม่มีการขนส่งทางรถใช่ไหมอ่ะ ก็เราจะเน้นเครื่องบินเนี่ยอาจจะเน้นการขนส่งไกลๆหน่อยฮะเออที่ไกลๆ อย่างเนี้ยเมืองเนี้ยอยู่ห่างไกลมากฮะเมืองนี้อยู่ห่างไกลมาก ก็นี่เลยฮะวางสนามบินไว้ตรงนี้เลย มันจะมีเนินอีกไหมวะ <laughs> ไม่เอาไม่มีเนินนะอย่านะอย่านะ โอเคฮะอืม ก็ไม่ค่อยไกลมากเนาะเออ แต่ถ้าใครอยากนั่งรถไปมันก็จะไกลๆอยู่นะก็ เอานี่แล้วกันเนาะเอาเรือเหาะเรือเหาะที่บรรจุกี่คนวะเนี่ย สามารถสามารถบรรจุสินค้าทุกประเภทอืมเรือเหาะนี่ถือว่า เป็นอะไรที่ดีนะฮะเรือเหาะผมว่าแต่บรรจุแต่บรรจุคนได้ห้าสิบนะอันนี้สิบสอง ไปทีนี้น้อยๆก่อนฮะไม่ต้องไปเยอะมากบอลลูนนี่แหละเอาเรือเหาะนี่แหละไม่ใช่บอลลูนดีเรือเหาะ เหมือนเดิมฮะก็ทำเหมือนกับรถไฟแหละบรรจุให้เต็มแล้วค่อยไป อืม นี้ก็ปล่อยออกมาเลย นี่โอ้โหบอลลูนไม่บอลลูนดีเรือเหาะใหญ่กว่านี่อีกนะใหญ่กว่าโรงเก็บอีก ก็แบบเที่ยวชมให้ชาวเมืองเที่ยวชมได้ฮะเออ แบบบินบินเดินทางด้วยเดินทางด้วยทางอากาศนะแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของ เมืองทั้งสามสี่เมืองนี้ได้ฮะเออ พูดถึงการขนส่งนะครับผม ยังไม่ได้จัดการขนส่งทางนี้เลยอะแต่มันขึ้นกลางการแล้วมันก็พัฒนาเองฮะพัฒนาเอง แต่ก็ถือว่าดีฮะเราไม่ต้องพัฒนาอะไรมากมายด้วยตัวเองนะฮะก็ อะไรมันก็พัฒนาเองเนาะก็อ่ะ เร่งพัฒนามันต่อไปเร่งเร่งต้องเร่งหน่อยฮะ อืม สะพานยาว สะพานยาว ต้องสร้างฮะ ไม่ได้อะ อืม เมืองนี้ก็มีคนอยู่น้อยนิดนะ น้ำก็ไม่มีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ห้า ห้าแสนใช่ไหม ก็สามารถสร้างโรงน้ำตรงนี้ได้แล้วสิ อืม แต่ไว้ที่หลัง อืม ซึ่งเมืองเนี้ยจะขน อ่า ขนโดยสารมาที่เมืองหลักเรานะฮะ อืม ไม่ได้แวะเมืองนี้นะ ไม่ได้แวะ ไม่ได้แวะเมืองนี้นะ ไม่ได้แวะ ยังไม่ได้แวะเมืองนี้นะ อืม แต่จะตรงไปที่เมืองนี้เลยนะ อืม ตรงไปที่เมืองนี้เลย ก็ว่าง่ายๆคือ จากเมืองเนี้ย อืม จากเมืองเนี้ย ตรงไปยังเมืองนี้เลย ตรงไปยังเมืองนี้เลย โดยผ่านเมืองเล็กๆเมืองนี้นะฮะ อืม โอเค สร้างรถบัสก่อน เอ้ย อย่าเพิ่งสร้าง อ่า โอ้ ถนน <laughs> ดีนะผมสังเกตเห็นนะ เออ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ยังไม่ได้สร้างสถานีเลยพ่อ รีบไปไหนล่ะคุณ เอาสร้างแล้วนี่หว่า เออ สร้างแล้วสร้างแล้วสร้างแล้ว เอาละรถบัส รถรุ่นใหม่มาเลยอืม อันไหนวะ อันไหน สถานีรถบัส ไม่ใช่ หาก่อนนะฮะ มันจะมีสถานีรถบัสกับสถานีรถทัวร์อยู่ น่าจะนี่นะมั้ง เออ กดมั่วๆเอา ไปสองที่ก่อนฮะ อืม ที่ไกล สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคันพอฮะ เอาบอลลูนไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย บอลลูนไปแล้ว ไปบอลลูนนี่เรือเหาะ โอ้โห ติดเรียกบอลลูนตลอดเลย นี่ ชม ชมเมืองนะฮะ ชมนกชมเมืองด้วย เออ อ้าว ลำนี้ก็ไปแล้วเหมือนกัน โอ้โห ห้าสิบคนเลยเด้อ เออ แล้วก็ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เราจะลดระยะ เราจะ เราจะ เราจะลดการ เราจะลดการส่งยังไงนะฮะ นี่เลย น้ำมันใช่ไหม น้ำมันสามแสนลิตรเนาะ เออ และรถไฟแต่ละขบวนเนี่ย มันบางทีมันขนได้เยอะก็จริงฮะ แต่ว่า ผมจะว่ายังไงดีนะฮะ อืม คือตรงเนี้ย โอ้โห หกหมื่น คือ รถไฟขบวนหนึ่งอ่ะ มันขนได้ เกะกะจังวะ มันขนได้สองแสนแปดสิบใช่ไหมฮะ อืม แล้วเราก็เพิ่มจำนวนปริมาณนะฮะ ปริมาณไอ้นี่เข้าไปฮะ รถไฟขนส่งน้ำมันดิบเข้าไปฮะ ทำให้น้ำมันเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ อืม ก็ เราก็จะสร้าง อืม ผมต้องเรียกว่าการส่งทางอากาศด้วยน้ำมันนะฮะ เออ โดยใช้ โดยใช้น้ำมันดิบนะฮะ ซึ่งผมหาที่สร้างก่อน ที่สร้างแม่งถูกใช้งานหมดแล้วอะ ตรงนี้โดนน้ำมันอยู่ปะ ผมไม่มีน้ำมันให้แล้วอะ โอเคครับ ผมไปถมหน้าดินตรงนี้เพิ่มมานะฮะ มันจะได้สนามบินได้นะฮะ สร้างได้ไหม สร้างไม่ได้อีก มันไม่พออะ เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> อ่า อู้ สี่แสนเลยครับท่านผู้ชม มา แล้ว แล้ว แล้วที่เหลือเราก็สร้างบริเวณนี้ นี่เลย สนามบิน ไม่ใช่สนาม นี่สถานีรถไฟ สนามบินอยู่นี่ มันจะมีอันนึงฮะที่สามารถขนสินค้าได้ทุกประเภทเลยฮะ เออ แล้วก็ส่งสินค้าแปรรูปด้วย เออ บินส่งสินค้าแปรรูปด้วย อ่า ตอนนี้เรามาถึงยุคที่การบินกำลังฟุ่มเฟือย กำลังฟุ่ม ลิ้นพัน กำลังฟุ่ม กำลังฟุ่มฟุ กำลังรุ่งเรือง เออ กำลังรุ่งเรืองนะฮะ และ และอากาศยานที่เราจะใช้นะ ก็คือนี่เลย ไอเรือเหาะยักษ์นะฮะ เรือเหาะลำใหญ่ อ้าว เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ ผมขอพูดนะฮะ ตอนผมตัดต่ออยู่ ผมจะจะเอาเก้ามมเนี่ย อัดใส่หน้านกมากๆ ถึงแม้ว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย จะไม่รู้สึกอะไรเลยก็เถอะนะ แต่พอมาตัดต่อปุ๊บได้ยินเสียงนกดังเข้ามาในไมค์อย่างดังนะฮะ ก็รู้สึกอยากหยิบเก้ามมขึ้นมาแสกหน้ามันมากๆเลยฮะ อ้าว <laughs> อยู่ดีก็กดไอ้นี่เฉยเลย เนี่ย เป็นเรือเหาะขนาดใหญ่นะฮะ อืม ก็สามารถส่งสินค้าได้ทุกประเภทเลยนะ ก็ผมจะเอาน้ำมันนะ น้ำมันดิบ นะ เจ้า เจ้าลำนี้ก็ส่งได้นะฮะ อืม แต่ราคาแปดหมื่นเลยว่ะ แต่ราคาหนักเลยนะ แปดหมื่นเลยลำหนึ่งอะ น่าเอาสองลำพอฮะ สองลำพอ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันขนได้เท่าไหร่นะ ครั้งหนึ่งอะ แต่ก็ไม่ต้องขนเยอะมากฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกไอ้นี่จะไม่พอฮะ ไอ้เขาเรียกว่าพวก พวกรถไฟจะไม่มีพอ จะไม่มีพอเติมนะฮะ เออ ส่วนสูงสุดสามหมื่นลิตรนะฮะ ก็ดีไปนะฮะ ก็ราวๆคือหกหมื่นลิตรนะ อืม ถึงมันจะช้ารถไฟฮะ แต่ว่ามันก็ มันก็ทำให้มันดูแบบมีการขนส่งที่หลากหลายขึ้นนะฮะ เออ มีการขนส่งที่หลากหลายขึ้นนะ ประมาณนี้นะฮะ อืม ไปฮะ ขึ้นเรียบร้อย อ่ารอลุ้นๆนี้อ่า ดูบินขึ้นก่อนฮะ มันจะบินตรงไหน อ่า บินตรงนี้ฮะ บินขึ้นแล้ว บินขึ้นแล้ว อ่า บินขึ้นแล้วฮะ ที่เหลือก็ส่งนะ ไปส่งน้ำมันดิบที่โรงงานแปรรูปนะฮะ มันก็ดีนะฮะ เพราะว่าได้มีการส่งสินค้าแปรรูปไปที่เมืองหลักนะฮะ แต่ว่า คือมันบินไกลก็จริงนะ แต่มันช้า มันช้ามาก อืม แต่ก็ลองดูฮะ อืม ยุคบุกเบิกเครื่องบินนะฮะ ก็ต้องทำ อืม เราเนี่ยเราก็มีเครื่องบินใช้ เราต้องทำนะฮะ สินค้าแปรรูป อ่า สินค้าแปรรูป อ่า มีเครื่องบินเล็กสามารถส่งได้นะ แล้วก็ความเร็ว โอ้ วิธีทำการ โอ้โห ไม่น่าถึง อันนี้หกร้อยนะ อันนี้สามร้อย อันนี้ไปถึงแน่นอน แต่เนี้ยไปไม่ถึงแน่นอน <laughs> ไปไม่ถึงแน่ๆเลย เก้าสิบหกบล็อกเนี่ย สินค้าแปรรูป อ่ะ อันนี้ทำได้นะ สินค้าแปรรูปหกสิบครั้งนะฮะ อืม ก็จะเอาไปเยอะๆหน่อย <laughs> ก็จะเอาไปเยอะๆหน่อยนะ ประมาณสี่ลำก็พอนะฮะ ประมาณสี่ลำก็น่าจะพอแล้ว อืม มาที่ ถึงปะ ถึง อืม สอง สาม สี่ ห้าไปเลย เพราะมันช้าฮะ มันช้าด้วย อ่า จุดบุกเบิกของ การเดินทางทางอากาศนะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละ อืม อ่ะ โห เงิน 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 เงินเรา โอ้โห เงิน เงินเราเสียไปเยอะมาก ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเมื่อกี้เงินหมดแล้ว <laughs> นี่สินค้าแปรรูปใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็สินค้าแปรรูปเนาะ ถูกอันใช่ไหม เดี๋ยวดูแป๊บนึง สินค้าแปรรูปหกสิบครั้ง เราแล้วมันมาเติมฮะ อืม บอลลูนยังไม่มา บอลลูนยังมาไม่ถึงเหรอวะ โอ้โห นี่คือลำแรกใช่ไหม ลำแรกที่มา รถไฟเขาวิ่งกลับไปสองสามรอบแล้ว พี่แกยังไม่ พี่แกยังวิ่งไม่ถึงเนี่ย ซึ่งถือว่า โอ้ย ต้อง ต้อง ต้องทำเพิ่มวะ บอลลูนเนี่ย ผมทำลำเล็กดีกว่า ลำเล็กนี่ ความเล็ก ลำเล็กนี่ความเร็วเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสี่สิบ ลำนี้ ลำนี้บินเร็วกว่า แต่ ระยะวิสัยนี่ค่อนข้างต่ำกว่า แล้วมันไม่สามารถส่งน้ำมันดิบได้ฮะ ก็ นี่ไป อืม ผมว่าผมขอเตรียมตัว สร้างเรือเหาะให้มัน พอดีพอดีกับการใช้งานก่อนฮะ สักครู่ โอเค กลับมาแล้วฮะ ซึ่ง เรือเหาะที่ผมใช้เนี่ยจะมีอยู่สี่ลำนะที่ผมเอามาเพิ่ม มันบินช้าฮะ แต่มันก็เก็บน้ำมันน้อยๆฮะ สามหมื่นเอง สามหมื่นลิตรเอง ต่อลำนะ อืม สามหมื่น สามลิตร สาม สามหมื่นลิตรต่อลำอะ ถือว่าช้านะครับ ช้ามากเลย ถือว่าเก็บได้น้อยด้วย เออ แล้วดินช้านะฮะ อืม ก็ก็ผมเสียเงินไปเยอะด้วยนะ เสียเงินไปเกือบแสน เกือบเสียเงินไปเกือบสองแสนนะฮะ ก็ เพิ่งจะไปกู้มานะฮะ เออ แล้วก็ต้องคืนเขาด้วย <laughs> บินออกไปฮะ สองลำ เดี๋ยวจะมีลำที่สามกับลำที่สี่จะโผล่มาฮะ ตรงนู้นเป็นไงบ้างเอ่ย ตรงนั้นบินออกไปแล้วนะฮะ สินค้าแปรรูปใช่ไหม ใช่ สินค้าแปรรูปบินออกไปแล้วฮะ บินไปยังเมืองหลักนะฮะ ไม่ใช่เมืองหลักดิเขาเรียกว่าเมืองเมืองหลวงเรา เมืองหลวงของเรานะฮะ โอเค ถือว่า เราทุ่มเทกับ อ่า การขนส่งทางอากาศมากนะฮะ สำหรับ part นี้ ทุ่มเทจริงๆอ่ะ แล้วก็รถไฟรอ รออะไรอ่ะ อ๋อ รถไฟขบวนนี้มานะฮะ แล้วก็ตรงนี้อะไรวะลืมแล้ว อ๋อ ตรงนี้ผลไม้เนาะ เออ ผลไม้ ผลไม้ โอ้ ผลไม้จะหมดอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวไว้ part หน้าค่อย ขยายการส่งไอ้ผลไม้แล้วกันเนาะ อืม รู้สึกว่าตอนนี้รถไฟแม่งทำเงินได้โคตรดีอะตอนนี้ ส่วนเครื่องบินนี่ยัง ยังออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนสุดท้ายออกไปแล้ว อืม ที่เหลือก็รอฮะ ไอ ไอลำแรกอยู่ไหนวะ ลำแรกสุดเลยอะ ไม่ใช่ดิ อันนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย จะลงจอดแล้ว แต่ลงจอดไม่ได้ฮะ ลงจอดไม่ได้ น้ำมันดิบ ลงจอดไม่ได้อะ ลงจอดได้เปล่าวะ ดูดิ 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 ลงจอดได้ไหม อ่า เต็มพอดีฮะ รูนสองลำนี้ อ่า ลง ลงจอดแล้วฮะ ลงจอดแล้ว รอลงจอดอยู่ โห คือว่าหนาแน่นอยู่นะ เออ หนาแน่น หนาแน่น แต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอกฮะ การส่งแบบนี้มันยังไม่จบแค่นี้ก่อน เอาจริงๆ กว่าจะบินมาถึงฮะ ใช้เวลาหลายนาทีนะ ช้าถือว่าช้า แต่บินได้ไกลมาก ไปเก็บในอู่ก่อนปะ เออ รอให้เขาไอ้นี่ก่อน อืม ตรงนี้ก็มีโรงอาหารนะฮะ อืม มันไม่ได้มีแค่เมืองเดียวหรอกฮะ ที่ผมจะทำ เมืองนี้ผมก็ต้องทำด้วย อืม ซึ่งก็ เป็นไงบ้างอ่ะ ถือ ถือว่าดี อืม ก็ขอบคุณแล้วกัน และผมจะสร้างสนามบินให้กับคุณ อ้าว เจ้าที่ท้องถิ่นไม่เอา เจ้าที่ท้องถิ่นบอกว่าอะไรนะ ตรงนี้ไม่สามารถสร้างอากาศยานได้ต้องทำลายทางรถไฟทิ้งเสียก่อนนะ มันโดนทางรถไฟตรงไหนวะ เมื่อกี้ที่ผมลากมามันก็ไม่โดนนะ เออ งงเอ๋ย ตอนนี้จะเป็นเครื่องบินใบพัดนะ เป็นเครื่องบินโดยสารใบพัด ซึ่งมันบิน มันก็ไม่ได้บิน ไกลฮะ มันบินใกล้ เออ เป็นสายการบินที่บินใกล้ อืม มาบินที่สนามบินนี้ฮะ อืม แล้วก็รับเต็ม รับเต็ม หมดทุกคนฮะ สอง สาม สามลำพอ โอ้ รถไถอีกแล้ว เป็นเครื่องบินปีกสองชั้นนะครับ อืม เครื่องบินในยุคนี้มันจะเป็นเครื่องบินปีกสองชั้นหมดเลยนะ ที่เหลือก็รอผู้โดยสารขึ้นนะฮะ เออ ก็ยุคบุกเบิกของการขนส่งทางอากาศนะฮะ ก็จะวุ่นวายอย่างนี้นิดหน่อยฮะ อ่ะ และก็จะเสียตังค์เยอะอย่างนี้ด้วย เออ เรา อย่างที่ อย่างที่เขาเคยพูดนะฮะว่า การลงทุนก็มีความเสี่ยง เสี่ยงจริงฮะ ลงทุนทีหายไป หายไปสักหายไปแสนเลย เอ้ย น้ำ น้ำ โอ้ย เสียงรถไถ โอ้ย ท่านผู้ชมฮะ อาจจะได้ยินเสียงแงนๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ารถไถวิ่งผ่านนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ ช่วงนี้แม่งรถไถวิ่งผ่านอยู่แล้ว มันช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวฮะ ที่บ้านผมนะ อ่าเรียกเวลาวิ่งผ่านได้โคตรดีเลย <laughs> ตรงนี้มีน้ำด้วย อ่า เดี๋ยว part หน้าก็ทำนะโรงน้ำเนี่ย เออ เพราะไง part หน้าก็มีโปรเจกต์ที่จะทำการขยายนะ น้ำนะฮะ อืม โรงน้ำ อืม มีโปรเจกต์ที่จะทำนะ อืม ตรงนี้ก็โอเคเนาะ เครื่องบิน เครื่องบินฝั่งนู้นมายังอ่ะ หรือยังไม่มา เอ้ย ขึ้นบินแล้ว ขึ้นบินแล้ว เงี้ยวไต่ระดับขึ้นไปแล้วครับ ไต่ระดับขึ้นไปแล้ว เลี้ยวทางไหน เลี้ยวทางไหนดูก่อน อ่า ขึ้นไปในระดับที่พอบินได้ฮะ เลี้ยว เลี้ยวไปทางนี้ โอ้ การส่งทางอากาศได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว <laughs> ยุคสมัย ยุคสมัยการติดดินได้จบ ได้จบสิ้นแล้ว มาสู่ยุคสมัยที่ผู้คนต่างมี ผู้คนต่างบินได้กันดี <laughs> บินได้เพราะเครื่องบินนะ เออ <laughs> รถไฟขบวนนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ส่ง มันผู้โดยสารมีน้อยมากเลยอะ ห้าสิบคนเนาะ เดี๋ยวผมค่อยขยายการขนส่งโดยสารทางรถไฟที่หลังแล้วกันเนาะ ไว้พัดหลังค่อยทำนะ อืม โอเคฮะ ก็สำหรับ part นี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปนะฮะ <laughs> พูดเร็วไปบอกว่าน่าจะพูดเร็วไปแหละเออ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนะฮะก็สามารถโอนเงินอ่ะโอนเงินมาทางที่บัญชีนี้ได้นะครับ ก็ตามนี้นะฮะอืมสำหรับใครที่อยากสนับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนจริงๆนะอืมไม่ได้บังคับนะอืมถ้าใครถ้าใครไม่มีเงินนะก็ไม่เป็นไรฮะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมก็พอนะฮะ <laughs> นั่นก็ถือว่าเป็นการกำลังใจเป็นการสนับสนุนผมอย่างหนึ่งนะฮะเออนะครับ ใครจะโอนมาก็แล้วแต่ฮะ ไม่ได้บังคับนะแล้วแต่สมัครใจนะ <laughs> ก็ช่วงนี้ค่อนข้างจะ อืม หาเงินค่อนข้างยากฮะช่วงนี้ข้าวของแพงฮะต้องทำใจนะ แล้วก็อีกอย่างคือ มันมีเงิน <laughs> เงินเดือนจะไม่ออกฮะยังไม่มีเงินเลย <laughs> ก็นะสำหรับใครถ้าใครถ้าใครอยากจะสนับสนุนจริงๆฮะก็นะโอนมาได้ฮะหรือถ้าใครไม่อยากโอนก็กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมนะฮะเออเป็นแรงใจให้ผมเหมือนกันแหละเออกดไลค์กดแชร์ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้ฮะอืมแต่ถ้าโอนเงินมาจะดีมากครับ <laughs> โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าใครชอบฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมคลิปนี้ต่อไปนะฮะโอเคฮะเมื่อกี้ผมพูดซ้ำไปสองรอบนะ <laughs> โอเคฮะแล้วพบกันใหม่สักคลิปต่อไปฮะบ๊ายบายครับ เย้บินช้าจังวะ